สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ ฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ในตอนเย็นๆนะฮะของวันที่สามวันนี้หวยออมสินเอ้ยหวยลาวออกนะลาวพัฒนาออก จะออกตัวไหนนะฮะ อ้าวตามชม เย็นๆกันแล้วกันยี่สิบกว่านาฬิกานั่นแหละนะ อ่ามาเจอกันก็ปู่เยี่ยมมีสูตรมาให้นะสูตรนี้นานแล้วแหละ ตั้งแต่ปีหก สอง หกหนึ่ง หกสองมาหนุนนะ ชื่อสูตรหมากล้อมน้อยเดินดีตลอดนะครองแชมป์มาทุกสูตรนะ เข้าน้อยชุดนะ ปู่เยี่ยมมีสองเวอร์ชั่นนะจับภาคพิสดารได้อะตามชมเลยครับผม ตามชมตามชมอ่ะฝนตกแล้วนะ อ่าเราก็มาดูคำเตือนนั่นก่อนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ จะทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ เดี๋ยว เอา เอาลงซะหน่อยนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะที่กล้องแสง อ่าเราตามมาดูนะว่าหมากล้อมน้อยเขียนยังไงทำยังไงนะมีสองเวอร์ชั่นนะฮะ ปู่เยี่ยมจะให้ทั้งสองเวอร์ชั่นเลยวันนี้ นะใช้เลขแทนกันกับ ไม่แทนกันนะเดินปกตินะครับผม หมากล้อมใหญ่กับหมากล้อมน้อยหมากล้อมน้อยกินขาดกว่านะเข้ามาตลอดนะครับผม อ่าไม่ไม่บังนะผมจะเขียนทางซ้ายมือนะ เอากล้องไว้ทางขวา เขียนอย่างนี้ไม่บังนะ อ่าวิธีทำก็คือ ใช้หน่วยบวกสามนี่แหละฮะ สามหลักหน่วยเนี่ยนะบวกด้วยสามนะฮะก็จะได้เวอร์ชั่นที่หนึ่งนะฮะบวกสาม อ่าเราก็จะได้ตัวเลขวิ่งมาที่ ตัวไหนฮะ เป็นหกนะเราตั้งหกเลยนะ หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด อันนี้เวอร์ชั่นที่หนึ่งนะ เลขวิ่งมันห้าเลขวิ่งมันห้าหกเจ็ดนะเราจะจับไว้ให้ดีเนี่ยห้าหกเจ็ด ห้าหกเอ็ดห้าหกเจ็ดนี่อยู่ประมาณนี้นะฮะนี่หกกับเจ็ดนี่หกกับเจ็ดนะตัวเป็นตัววิ่ง เราก็จะครอบ เอาตัวนี้นะ ฝนตกนะครับผม ตรงนี้นะ จับตัวเลขคู่คี่ใส่กันนะหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ เส้นนี้ก็จะได้หกหนึ่ง กับเจ็ดศูนย์ อ่าเส้นนี้ห้องนี้นะได้ เจ็ดสองกับหกสามนะ อ่าพอเขียนไปก็จะไม่ออกนะ อ่า เจ็ดสองหกสามนี่เวอร์ชั่นที่หนึ่งนะ เวอร์ชั่นที่สองใช้เลขแทนกันนะตัวนี้ตัวนี้เก้าศูนย์สามนี่ เก้าศูนย์สาม ใช้เลขแทนกันก่อนนะเก้าศูนย์สาม หนึ่งสามสอง อ่าใช้เลขแทนนะก็จะได้สี่ห้าแปด เราก็ใช้แปดนี่บวกสามนะ แปดบวกสามได้เท่าไหร่ฮะ ได้สิบเอ็ดนะ เขียนมาเลยนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าผมจะใช้ สีน้ำเงินนี่แหละแคปนะ แคปตรงนี้นะ ห้องนี้เราก็จะได้ตัวเลขที่ หกหนึ่งห้าสอง ห้องนี้ก็เจ็ดสอง แปดหนึ่ง เอาเทียบใส่กันนะไม่ใช่ชนกันนะที่เจ็ดสองนะเห็นไหม เจ็ดสองกับหกหนึ่งนะชนกันแค่นี้ ออกนะครับออกสองเจ็ดสองเห็นไหม สองเจ็ดสองอ่าเราบวกด้วยสาม เป็นเท่าไหร่ครับเป็นห้า ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ตัวเลขเราจะเอามุมนี้นะ เอามุมนี้แต่มันเข้าอยู่มุมนี้นะนี่นี่สังเกตนะนี่ผมจะวงกลมนะเดี๋ยวเราจับตัวเลขทีละมุมก่อนนะ ได้เท่ากับ ศูนย์ห้าเก้าหก ทางนี้ก็ห้าสองหกหนึ่ง แต่มุมนี้นี่นี่มันจะได้ตรงนี้นะ เจ็ดสองแปดหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหมมันมาออกอยู่มุมนี้นี่นี่มุมเจ็ดสองนี่เห็นไหม แปดเจ็ดสองนะออกหมดเลยทั้งสามตัว เราใช้เลขแทนกันนะหนึ่งสองห้า สองเจ็ดสองแทนกันก็คือเจ็ดสองเจ็ด เราใช้เจ็ดบวกสามนะตัวนี้นะ เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ้าวตัวเลขที่เราจะเอาเราจะเอามุมนี้นะ กับมุมนี้ แต่เชื่อไหมว่าตัวที่มันเข้ามันมาเข้ามุมนี้เนี่ยวงกลมเหมือนกันในตัวแรกนะ เจ็ดสองหกสามนี่อ้าว ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ แล้วก็ หกศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดสองหกสาม ชนกันไหม ชนกันเจ็ดสองนะ อ่าเรามาดูดังด้านนี้นะ ออกเจ็ดสอง สองบวกสามครับผมได้เท่าไหร่ได้ห้าห้ายกลงมาเขียนตรงนี้นะ เหมือนเดิมนะตัวเก่า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ่าเราเอามุมนี้นะ ตัวที่เราจะเอาตรงนี้ก็เอาตรงนี้ ประกบกันนะสแลดกันเลย ได้ตัวไหนครับผม ศูนย์ห้าเก้าหก ทางนี้นะ สองห้า หนึ่งหก อ่าเรามาทำเวอร์ชันที่สอง สองหกสี่แปดเจ็ดสองอ่าเราแทนกันตรงนี้นะ แปดแทนด้วยสามเจ็ดแทนด้วยสองสองแทนด้วยเจ็ดนะฮะ เอาเจ็ดบวกสามลองดูจะได้ตัวไหน เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ครับผม ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง มุมนี้นะฮะ ได้ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ อ้าว มองไม่เห็นกันแล้วเมื่อกี้ลืมดูจอ อ่ามุมนี้นะฮะ เอาตรงนี้นะ หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ชนกันไหมล่ะชนศูนย์ห้ากับหนึ่งหกนะ พอดีมันชนแล้วมันออกบนล่างนะฮะเห็นไหม ศูนย์หกกับศูนย์ห้าเอาเรามาดูงวดนี้จะชนกันไหมนะครับผม เก้านาทีแล้วนะ ห้าบวกสามได้เท่ากับแปดนะ ได้แปดได้แปด เขียนมาเลยแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าอ้าวจับตาดูดีๆนะ ห้องแรกได้ตัวไหนฮะ แปดสามเก้าสอง ห้องที่สองนะครับผม แปดห้าเก้าสี่ อ่าเรามาดูเวอร์ชันสองนะ เวอร์ชันที่สอง หกศูนย์ห้านะ เก้าสองสองหกศูนย์ห้า หนึ่งหกอ้าวเรียกแทนกันนะได้หนึ่งห้าศูนย์นะครับผม บวกด้วยสามได้เท่าไหร่นะ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะ สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ เอาตรงนี้นะ แล้วก็มาเอาตรงนี้ ได้ตัวไหนฮะเจ็ดสี่แปดสาม ตัวนี้นะเก้าสี่ศูนย์สาม ชนกันตัวไหนฮะ แปดสามเก้าสี่อ้าวชนกันแล้วชนกันแล้ว แปดสามเก้าสี่แปดสามเก้าสี่ นะครับผมนี่เห็นไหมชนกันแล้วนะแปดสามเก้าสี่ อ่าในสิบเอ็ดนาทีครับผม อ่าขอเขียนแผ่นใหญ่ๆให้ชมนะ ชุดหมากล้อมน้อยนะชนที่ตัวไหนนะครับผม หมากล้อมน้อย สิบหกข้อข้อ หกหกนะ ชนที่แปดสามเก้าสี่ครับผม ชนแล้วชนแล้วนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้านะ เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้ ได้แปดสามเก้าสอง ได้แปดห้าเก้าสี่ เวอร์ชันที่สองนะ เวอร์ชันที่สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เอาได้ตัวไหนฮะ เจ็ดสี่แปดสาม เจ็ดสี่แปดสามกับเก้าสี่ศูนย์สามครับผม อ่าชนที่ เก้าสี่แปดสาม จับพร้อมนะ อ้าวเก้าสี่สี่เก้าแปดสามสามแปดชนกันนะหมดเวลาพอดีครับผมสิบสามนาฬิกาเอ้ยสิบสามนาที อ่าไปแล้วไปแล้วหมากล้อมน้อยกับชุดนี้